บทเรียนจากน้ำเปล่าแค่1ขวด น้ำเปล่า1ขวด เมื่ออยู่ในร้านโชห่วยมีราคา 7 บาทถึง 9 บาท แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ไปอยู่ในร้านสะดวกซื้ออาจจะมีราคา 10 บาทถึง 12 บาท แล้วถ้าน้ำขวดนี้อยู่ในสนามบินล่ะ เราอาจจะต้องจ่ายเงินซื้อในราคาขวดละ 50 80 หรือ 90 ถ้าน้ำขวดนี้อยู่บนเครื่องบินอาจจะมีราคาสูงถึง 100 บาท เพื่อนๆเห็นอะไรไหมคะจากบทเรียนน้ำเปล่า1ขวดที่เป็นขวดเหมือนกัน นั่นหมายความว่าน้ำเปล่า1ขวดที่เป็นน้ำขวดเดียวกัน เป็นน้ำเหมือนกัน ต่างกันแค่สถานที่และเวลา น้ำเปล่าขวดนี้ก็จะมีมูลค่าที่แตกต่างกันออกไปค่ะ เช่นเดียวกันกับเราค่ะ วันนี้เราอยู่ในที่ที่ใช่ สถานที่ที่ใช่ งานที่ใช่อยู่หรือเปล่า ถ้าความเก่งของเราไปอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีใครมองเห็น ในพื้นที่ที่ไม่มีใครต้องการ เราก็จะกลายเป็นคนด้อยค่าในสถานที่นั้นในพื้นที่นั้น ทันทีค่ะ